พ่อบุญธรรมจดทะเบียนสมรสกับลูกบุญธรรมโมฆะไหม มีคำตอบ พ่อบุญธรรม ถ้าไปจดทะเบียนสมรสกับลูกบุญธรรม กฎหมายบอกว่าผู้รับบุตรบุญธรรมจะจดทะเบียนสมรสกับลูกบุญธรรมไม่ได้ แต่ถ้าใครไปฝ่าฝืน ไปจดทะเบียนสมรสกับลูกบุญธรรม กฎหมายบอกว่ามันก็ส่งผลให้ผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรมเป็นอันยกเลิกไป แต่การจดทะเบียนสมรสนั้นก็ไม่เป็นโมฆะและไม่เป็นโมฆียกรรม แต่การจดทะเบียนสมรสนั้นยังคงมีผลสมบูรณ์ รู้อย่างครับ